เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่ากล่าวว่าเรื่องโลกียธรรมไม่ใช่คําสอนของพระพุทธเจ้าที่ข้อจะจริงเป็นอย่างไรครับนี่เขาว่าถ้าเรื่องโลกียธรรมแล้วเราเป็นผู้กล่าวว่าไม่ใช่คําสอนของพระพุทธเจ้าข้อนี้ต้องอ้างหลักฐานประจักพยานที่มีอยู่ทั่วทั่วไปที่ได้พิมพ์ขึ้นเป็นหนังเล่มหนังสือหลายร้อยเล่มแล้วไปดูเปิดดูได้พูดอย่างนี้ที่ไหนเรื่องโลกียธรรมนั่น ถ้ามีแง่พูดก็พูดว่ามันเป็นของคนด้อยปัญญาก่ oh, <yeah. S 1> กอนพุทธกาลพูดกันอยู่ก่อนพุทธกาลเรื่องโลเคียธรรมทั้งหลายนะ <c oughs> เขาพูดกันอยู่แล้วก่อน <c oughs> พุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดที่พอพระพุทธเจ้าท่านเกิดขึ้นจะทําอย่างไรอะเมื่อเขาเชื่อกันอยู่อ, <c oughs> อย่างนั้นแล้วท่านก็ต้องพูดให้ดีที่สุดที่จะให้ได้ประโยชน์แก่คนเหล่านั้น จะยกตัวอย่างให้ฟังว่าเมื่อพอพระเจ้าเกิดขึ้นมาเขาคนเขาเชื่อเรื่องนรกเรื่องสวรรค์อย่างนั้นอยู่แล้วเชื่อตายตัวเด็ดขาดอย่างนั้นอยู่แล้วตามแบบของโลกียทรรมท่านจะทําอย่างไรท่านจะไปยกเลิกหมดมันจะได้มันก็ไปหาเรื่องทะเลาะก,กันท่านก็มีวิธีที่ฉลาดกว่า คือผสมรอยเข้าไปเลยว่าเมื่อแกต้องการสวรรค์อย่างนั้นแกต้องทําอย่างนี้อย่างนี้โอเมื่อแกไม่ต้องการจะตกนโรกอย่างนั้นแกต้องทําอย่างนี้อย่างนี้ที่มันสําคัญที่สุดก็คือเรื่องตัวตนหรือไม่ใช่ตัวตนเมื <bed> ่อพ,<ง>พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในโลก กัสสรูเป็นพระพุทธเจ้านั่นคนทุกคนในสมัยนั้นน่ะมันเชื่อเรื่องมีตัวตนอยู่ทั้งนั้นหรือที่เป็นส่วนน้อยก็เชื่อไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยที่มันเชื่อกันอยู่เป็นพื้นฐานแน่นแฟ้นก็เชื่อว่ามีตัวตนมีอัตตามีต่ำต่ำมีสูงสุดเป็นปรมาอัตตาเป็นปรมาตมันเขาสอนกันอยู่อย่างนั้นที่เรียกว่ายุคอุปนิสัต์พระพุทธเจ้าก็ได้เกิดขึ้นในยุคอุปนิสัตถ์ ที่เขาสอนเรื่องมีตัวตนกันอยู่อย่างนั้นแล้วท่านจะทําอย่างไรท่านจะมาเลิกว่าผิดถูกยกเลิกอผิดแค่ไม่ได้ยกเลิกวมดนี้ก็ทําไม่ได้ละมันทําไม่ได้ทํากับคนบ้าทั้งทั้งโลกยังทําไม่ได้ไไ<ฮ>ท่านก็ต้องบอกไปตามเรื่องอื ที่มันจะเข้ารูปก,กันได้คือท่านถ้าท่านถือว่ามีตัวตนเป็นของท่านมีตัวตนเป็นที่รักมีตัวตนเป็นที่พึ่งของตนแล้วท่านจงทําอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สิตนมันจะได้เป็นที่พึ่งกับตนแต่ว่าฉันนะอยากจะพูดว่าตนมันไม่มีอะไรของตนมันจะมีมาแต่ไหนสาธุถ้าคืนมีตัวตนมันก็ไม่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ฮัลโหล มันควรจะดูขึ้นไปอีกระดับหนึ่งว่ามันไม่มีตัวตนไอ้ที่เราเรียกกันว่าตัวตนนั้นมันเป็นความคิดผิดนึกขึ้นมาเองว่าเป็นตัวตนสาธุท่านจึงสอนเรื่องไม่มีตัวตนได้แก่คนบางคนเท่านั้นแหละท่านจะสรู้ใหม่ๆแล้วท้อพระไทยว่าไม่สอนว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครเข้าใจแน่เรื่องไม่มีตัวตนนี่ไม่มีไม่มีใครเข้าใจอแต่ละท่านก็มาจะเล็กพระไทยว่าโอ้มันอาจจะมีคนบางคนเข้าใจเอาก็ยอมสอน แล้วก็สอนมาด้วยความยากลําบากที่จะสอนไม่มีตัวตนมันสอนได้แต่พวกบุคคลที่มันมีตัวตนอย่างเอึมระอาอยากจะเวีย่ยเคงทิ้งอยู่แล้วตังนั้นคือสอนปัญญาชนหรือสีมูนีที่เป็นปัญญาชนที่จะพอคข้าใจเรื่องนี้ได้ส่วนประชาชนก็ต้องมีตัวตนไปก่อนท่้นท่านก็สอนไอโลกียธรรมสาหรับคนที่มีตัวตนไปก่อน นั่นเราจึงพบคำสอนในพุทธศาสนาในชั้นขี่หิปฏิบัตินะ่มีอยู่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือไอ้สิงคาโลวาทสูตรในทีคณิกายนะนะไปดูเรื่องโลเียธรรมเรื่องสำหรับคู่มีตัวตนจึงขอบอกกล่าวที่เลยว่าหาขอให้พวกเราทุกคนเนี่รู้เสียด้วยนะอย่าพูดเรื่องนี้ผิดๆนะ คือพระพุทธเจ้าท่านสอนทั้งอย่างมีตัวตนและอย่างไม่ไม่ใช่ตัวตนท่านสอนทั้งสองอย่างอย่าว่าท่านสอนเพียงอย่างเดียวมันจําเป็นที่จะต้องทําอย่างนั้นเพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายมันมีตัวตนอยู่โดยธรรมชาติมันยึดถือตัวตนอยู่โดยธรรมชาติแล้วคําสอนของศาสนาอื่นๆก่อนพระพุทธเจ้าก็สอนว่ามีตัวตนจนคนมันมีตัวตนแน่นแฟ้นพระเจ้าเกิดขึ้นมาจะสอนเรื่องไม่ใช่ตัวตนนี่มันก็ลําบากแต่ท่านก็สอนจนได้ จนประสบความสาเร็จปัญหานี้เกี่ยวกับเมืองไทยด้วยเมืองไทยเนี่ยนี่ก็เหมือนกันแหละก่อนพุทธศาสนาเข้ามาถึงแผ่นดินนี้เนี่ยพวกพวกฮินดูพวกพราหมณ์เนี่ยก็มาสอนเรื่องตัวตนเขามาสอนอยู่ก่อนมาจากอินเดียก่อนพุทธศาสนามาสอนเรื่องตัวตนตามแบบของอุปนิสัดฝังจิตใจของประชาชนในถิ่นนี้เรื่องมีตัวตนเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้ว แ้โดยสัญชาติยานแท้ๆของมนุษย์เรามันก็รู้สึกเป็นมีตัวตนอยู่แล้ว <Okay. S 1> เราจึงมีให้ทั้งแก่คนที่ยึดถือตัวตนและคนที่ไม่อยากจะยึดถือตัวตนเขาสอนง่ายเขาสอนได้เปรียบเขาสอนฝังแน่นประชาชนในแผ่นดินนี้ถือลัที่มีตัวตนด่างตามแบบศาสนา,า,าพราหมณ์อยู่อย่างแน่นแฟน้นพอพุทธศาสนามาถึงแผ่นดินนี้จะมาสอน่องไม่มีตัวตนนี่มันต้องต่อสู้กันอย่างยิ่ง มีปาฏิหาริย์มากมายปราบผีปราบยักษ์อาาท่านใช้คาว่าอย่างนั้นกว่าจะสําเร็จเป็นร่องรอยเป็นรูปรอยของพุทธศาสนาว่าม่มีตัวตนได้นี่ลําบากมากทีนี้คนธรรมดาสามัญก็มีตัวตนติดมาในสันดานจนกระทั่งบัดนี้วันนี้ประชาชนพื้นฐานมันมีตัวตนทั้งนั้นนันก็รับเอาคําสั่งสอนส่วนนั้นส่วนที่มีตัวตนนั้นไปก็เรียกว่าพุทธศาสนาก็มีให้ ทั้งคำสอนระดับโลกียธรรมก็เป็นพุทธศาสนาที่จาเป็นจะต้องสอนอย่างมีตัวต้นที่ผู้ใดมีปัญญาหาเข้าถึงระดับสูงก็รู้เรื่องอนัตตาไม่ใช่ตัวตนก็เป็นโลกุตตรธรรมนั่นเราจึงมีให้ทั้งโลกียธรรมและโลกุตตรธรรมนั่นไปบอกคนที่เขายังไม่รู้ว่าพุทธ,ธศาสนาเนี่ยสอนทั้งอย่างมีตัวตนและสอนทั้งอย่างที่ไม่มีตัวตน เทเว้นบาปทำบุญเวียนไหวยตายเกิดอย่างดีนี่มันมีตัวต้นถ้ามันเอื่มระอาที่เวียนไหวยตายเกิดแล้วก็มาเรียนเรื่องไม่มีตัวต้นก็จะเป็นพระนิพพานสาธุนี่ความสมบูรณ์ที่สุดของพรหมจรรย์นในพุทธศาสนาสมบูรณ์ที่สุดคือทั้งอย่างมีตัวตนและอย่างไม่มีตัวต้น เรื่องโลกียธรรมมันก็เป็นไปตามแบบตัวต้นเรื่องโลกุตธ,ธรรมก็เป็นไปตามแบบของไม่ใช่ตัวต้นเราต้องสอนกันทั้งสองแบบอาจามาก็พยายามให้ดีที่สุดทั้งสองแบบก็ปรากฏอยู่ในหลักฐานเอกสารทั้งหลายที่ไิ้พิมพ์ขึ้นแล้วจํานวนมากมายแต่อยากจะบอกว่าเรื่องโลกียธรรมเนี่ยสอนกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้าจะจะถือว่าไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าฮา มาก่อนก็ได้แต่เมื่อพระพุทธเจ้าท่านมาบังเกิดขึ้นในหมู่คนเช่นนี้ท่านก็จะตั้งสอนไปตามสมควรเมื่อคนมันยังถึงโลกุตระไม่ได้ก็ต้องสอนโลกิยะกันไปก่อน oh, <yes. S 1> นี่นเราก็ไม่ได้ประนามตำหนิตีเตียนในคำสอนชนิดที่เป็นโลกิยะเลยจำเป็นทียังทำกันไปก่อนสำหรับคนที่มีตัวตนจนกว่าเขาจะอยากเลิกตัวตน จึงจะสอนโลกุตตรธรรม